ใช้เวลารักษาแค่ สี่ เดือนเองค่ะ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยค่ะ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยค่ะ ตั้งแต่ใส่เครื่องมือค่ะ แถมที่ Clearisma นะคะ ยังมีเทคนิคที่เรียกว่า Nemotec V นะคะ ตอนนี้นะคะ Clearisma นะคะ มีโปรโมชั่นเคสรีวิวค่ะ แค่สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เป็นคนไข้ของ Clearisma ค่ะ วันนี้ก็มาพบคุณหมอเป็นครั้งที่ สาม ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ ก็รักษาฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลารักษาแค่ สี่ เดือนเองค่ะ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยค่ะ หลังจากฟันเสร็จนะคะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ กล้ายิ้มมากขึ้นค่ะ ก็ถือว่าฟันสวยมากๆเลยค่ะ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยค่ะ ตั้งแต่ใส่เครื่องมือค่ะ ก็จะเห็นว่าฟันนะคะขยับชิดกันมากขึ้นด้วยค่ะ แอปพลิเคชันก็ใช้สะดวกมากๆเลยค่ะ สแกนฟันทุกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็ทางแอปก็จะแจ้งมาว่าต้องเปลี่ยนเครื่องมือหรือว่าใส่ฟันต่อค่ะ ถือว่าสะดวกมากๆ ไม่ต้องเข้ามาพบคุณหมอบ่อยๆด้วยค่ะ ค่ะก็มาจัดฟันที่ Clearisma นะคะ ก็คือตัดสินใจถูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆแอดมินนะคะ ก็ตอบเร็วมาก แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเลยค่ะ แถมที่ Clearisma นะคะ ยังมีเทคนิคที่เรียกว่า Nemotec V นะคะ เป็นการวางแผนการรักษาแบบสามมิตินะคะ ช่วยทำให้เราเห็นแผนการรักษาทั้งก่อนจัดฟันและหลังจัดฟันค่ะ เห็นว่าฟันเราสวยมากขึ้นยังไงค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาฟันเกฟันซ้อนหรือว่ามีปัญหาอยากจัดฟันนะคะ แนะนำค่ะ Clearisma ค่ะ ทันสมัยคุ้มค่าประหยัดเวลาแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะ Clearisma นะคะ มีโปรโมชั่นเคสรีวิวค่ะ แค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ไม่จำกัดจำนวนชิ้นจบในราคาเดียวค่ะ แถมอีกตั้ง ห้าหมื่น บาท ใครอยากรู้ว่าคุ้มแค่ไหนมาเป็นเคสรีวิวแบบเรานะคะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma